สวัสดีครับพี่น้องนะครับ บ่าวม็อบพามาเลาะเบิ่งงัวนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ สวัสดีครับคุณลุง
ครับครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
นายสะอาดคงศรีครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่ออาร์ตเฉยๆครับ
อ๋อลุงอาจ นะครับ ลุงอาจบอกที่อยู่หน่อยครับ ตรงนี้
10วัน1212/10หมู่11
ครับ
ตำบลเกาหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบ
ครับผม คุณลุงอาจ เล่าประวัติหน่อยครับ การตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการเลี้ยงวัวครับ
เลี้ยงวัวก็ซื้อวัวเมื่อตอนแต่งงานซื้อวัวตัวหนึ่งแล้วก็เลี้ยงต่อต่อต่อมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยมาจนวัวแค่นี้
ประมาณกี่ปีแล้วครับคุณลุง
ตก33 ปี
ก็คือเลี้ยงมาตลอดเลย
เลี้ยงมาตลอดไม่เคยไปทำอะไรเลย
<laughs> ได้ทำไร่ทำสวนไหมครับ
ไม่เคยเลย
อ๋อเลี้ยงวัวอย่างเดียวเลยนะครับ
ใช่
เป็นไงครับคุณลุงเลี้ยงวัวยากไหมครับ
มันก็ไม่มีวันหยุดนะเดินไปเช้าไปเช้ากลับเย็นอะไรพะนั้นนะ
ครับผม
แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะว่างกับเขาแล้วเทศกาลจะไปเที่ยวไหนมาไหนบ้างไม่ได้
ก็อยู่กับวัวตลอดอะนะครับ
ใช่
แล้วพื้นที่การเลี้ยงเราไปเลี้ยงที่ไหนครับ
ก็ตรงไหนที่ว่างก็ไปเลี้ยงตรงไหนที่เขาให้เข้าปลาสับรถก็เข้า
อ๋อ ครับ คือเรามีพื้นที่ตัวเองไหมครับ
ไม่มี
อ๋อ นะครับ
แล้วก็ที่จัดสรรเขาก็ให้เขาไปเลี้ยงกินหญ้าให้เตียนอะไรพวกนั้นนะ
ก็ ครับ ก็จะถือว่า ลำบากหน่อยนะพี่น้องบ่มีที่เจ้าของนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
ปัญหาตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีนะครับ เลี้ยงวัวเนี่ย ปัญหาหลักๆนี่เจออะไรบ้างครับ
ปัญหาหลักๆก็คือว่าเรา ไปเลี้ยงแล้วกลับมาเพราะว่า กลับมาถ้าหลงว่าวันไหนปวดหัวเจ็บท้องก็ต้องกินยาแล้วก็รีบนอนเลย
ครับ เพราะว่าต้องไปเลี้ยงวัวให้ได้นะครับ
ใช่เพราะพรุ่งนี้ต้องไปอีกแล้ว
ครับ
แต่เช้ามานี่ต้องไปเกี่ยวหญ้าก่อน
ครับ
ไปเกี่ยวหญ้าขันรถหนึ่ง
ครับ
13 14 มัดแหละ
ครับ วัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
ตอนนี้มันเหลือวัวอยู่40 กว่าตัว
ครับผม
ที่นุ่มมันหมายังไม่หมดอยู่นู้นข้างนู้นอีกแล้วก็อยู่นู่นปลาพร้าวอีกนี่เอาแต่แค่พอไหวที่ว่าเราเดินเพราะนั้นก็ปวดขาก็
เอามาไม่หมดใช่ไหมครับ
มาไม่หมด
คือตอนเช้าเราก็ไล่ฝูงนี้ไป
ไอ้พวกนั้นเอาไว้นู่นเลย
อ๋อ ครับ
ก็ให้ลูกเลี้ยง
ครับ
มันเลี้ยงอยู่ป่าพร้าวนู่น
ครับ
และไอ้ที่ปล่อยขังไว้นู่นก็ปล่อยนี่เราเอาแต่พอที่ว่าเราเดินไหว
ครับ
คัดเอาไอ้ตัวที่ไม่สนไว้
ครับ
ไอ้ตัวแสบๆก็เอาไปนู่นหมด
<laughs> การผสมที่นี่ใช้ผสมตัวหรือผสมเทียมครับ
ก็ใช้พ่อขึ้น
ผสมตัวนะครับ
ใช่ใช่ นั่นแหละผสมตัวแหละพอเห็นว่ามันเฉิงก็ปล่อยพอหัวเข้าเช้าจับ
จับแยกไว้
ใช่พอขึ้นแล้วจับออก
อ๋อครับก็คือไม่ได้ปล่อยแบบตลอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้ปล่อยตามฝูง
ใช่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ทำไมครับ
มันพอปล่อยตามฝูงไม่กินหญ้าพอมะ
ตัวผู้อะนะครับ
ใช่ แล้วเดี๋ยวไปเจอหัวคนอื่นมันไปชิบแล้ว
อ๋อนี่
ไม่อยู่ฝูงแล้ว
ก็ถือว่าเป็นปัญหานะครับ
ใช่มีปัญหาที่เกิดเนี่ยเรื่องนี้ถึงว่าเอาไปไม่ได้อะ
<laughs> แล้วการดูแลเรื่องโรคนี่เราทำอะไรบ้างครับ
ไอ้เรื่องโรคก็ถึงเวลาเดือนนั้นเดือนนั้นจะต้องฉีดวัคซีน
ครับ
แล้วก็ตัวไหนป่วยก็ จะจับออกมาแล้วมาดูมีไข้ไม่มีไข้ก็เอายาฉีดเข้าไป
ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเอง
อ๋อนะครับ
โอ้โหถ้าจ้างหมอทุกอย่างไม่ไหวแล้ว ก็จำจากหมอแล้วหมอมาฉีดยังไงเรารู้อยู่
ครับ แรกๆก็ดูหมอจ้างหมอ
ใช่ดูหมอไปก่อน
ครับ
เพราะว่าทีนี้เราเป็นอย่างนี้อีกเราก็รู้แล้วอ๋อหัวตรงนี้เป็นอย่างนี้
ครับ
เอายาฉีดเข้าไป มีตัวยาอยู่เราก็ไปซื้อบอกหมอร้านขายยา
ครับ
บอกว่ายาตัวนั้นตัวนั้น เขาก็หยิบให้
แรก แรกๆกลัวไหมครับทำแรก
แรกๆก็ประมากินเหมือนกันแหละตอนที่มันดิ้นน่ะเพราะว่ายอก็มันตบแป๊บแป๊บเข็มทิ่มปึ๊กเดินยา
ๆครับ ครับ แต่ก็
แล้วก็ ตั้งกันนั่นหมาก็เป็นหมาตั้งกันนั่นแหละ
ครับแรกๆก็อาจจะ
ใช่
กลัวๆหน่อยนะครับ
ใช่ ก็กลัวฉีดยาไม่เข้าอะไรพวกนั้นประเภทเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวนี้สบายมาก
<laughs> ถือว่าประสบการณ์นะพี่น้องงัวฝูงก็ต้องเป็นนะครับ
ใช่โอ้ยไปจ้างหมออย่างเดียวไม่ไหวแล้ว
ครับผม
สู้ไม่ไหวแล้ว
ราคาเป็นไงบ้างครับคุณลุงตอนนี้
ราคาก็ขึ้นล่องอยู่คนละครึ่งทางบางทีก็ดีบางทีก็ แพงบางทีก็ถูก
ครับ
แต่ว่าไอ้ถูกไม่ถูกแล้วพ่อค้ามันกดนะ
อ๋อมากดเรานะ
มันกดเราอะ
ครับ
มันบอกว่าพันนั้นหัวออกไม่ได้อย่างนั้นหัวมีโรคพันนั้นพันนี้ไม่จริงมันหรอกมันโกหกเรา
ครับ
มันจะซื้อถูกๆไปขายแพงนะ
ครับ
เราก็เหมือนแต่ว่าไอ้เราไอ้มันได้ใจอย่างนี้คนไหนที่ว่าเดือดร้อนนะ
ครับ อ๋อ
สบายมันเลยมึงไม่ขายต้องขายอะ
ถ้าเดือดร้อนนี่กด
ใช่ที่
สบายเลย
ได้ท่ามันเลย
ครับ ถ้าอย่างตัวนี้ล่ะครับประมาณเท่าไหร่ครับถ้าขาย
ตัวนี้ก็ต้อง
เดิน เดินมาดูใกล้ๆครับ ครับถ้าอย่างนี้อะครับ
เอากันเบาะ45,000
45,000นะครับอย่างงี้ท้องยังครับคุณลุง
ทองอ่อนๆ
ท้องอ่อนๆนะครับ เป็นวัวสาวหรือว่ายังไงครับ
หัวสาว
วัวสาวนะพี่น้อง แล้วถ้าอย่างตัวหลังล่ะครับ
ตัวหลังนะต้องมีถึง50,000ขึ้น
โอ้นี่ตัวนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับพี่น้อง ดูแลยากไหมครับคุณลุงวัวไม่มีสะพาย
มันเชื่อเจ้าของนะ พอเราจับเองมันเชื่อ
อ๋อครับ ครับ
มันไม่นั่นหรอกแต่ถ้าว่าคนอื่นเข้ามาไม่ได้ตูมเลย
อ๋อครับ
แต่ถ้าเจ้าของนะไม่ยุ่งหรอก มันเคย
ครับ
แต่ลองพิษหน้ามาเท่าหัวแล้วตูม ไปคลิปแหละ
<laughs> นี่ก็เป็นข้อดีในการฉีดยาเองนะครับงัวบ่ตื่นนะครับ
ใช่ใช่แล้ววัวเราไม่ช้ำด้วยถ้าว่าให้หมอมาฉีดด้วยไม่ได้วัวช้ำ
จับง่ายด้วยนะ ครับ ครับ
ดินก็ตะลุดเปิดปึ้งหมดแล้ว
เห็นหน้าแปลกๆนะครับพี่น้องเสือกเข่าข้อแล้วก็ดิ้นนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วยิ่งว่าออกเสียงดังด้วยละไปเลยทีนี้ไม่ได้กินแล้ว
ครับ
พอวิ่งโดดไปคลิป นี่จะคล้องตัวไหนก็ได้ไม่ยุ่งแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันเคยแล้วเดินพอให้คำมันก็รู้แล้ว
รายได้เป็นยังไงครับลุง เลี้ยงวัวมา30กว่าปีอะครับ
รายได้มันก็อย่างเงี้ยเพราะว่า ขายทิ้งก็เอาไปฝาก ไอ้ที่แล้วก็ยัดไอ้ที่เศษนั้นไว้กินอะไรปะเนี้ย
ครับ ครับ
ไม่เคยได้ออกไปเที่ยวไม่เที่ยวไหนไพ่เพยให้โป้ให้โลอะไรไม่เล่น
ครับ ก็ถือว่า30กว่าปีตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ย
ใช่
ไม่ได้ไปทำอาชีพอะไรเลย
ไม่เคยเลย
แต่ก็เลี้ยงครอบครัวได้สบาย
ใช่
มีส่งลูกส่งอะไรเรียนไหมครับ
ใช่
อ๋อ ก็ถือว่าอยู่ได้สบายเลยนะครับ
ใช่ ลูกจบไปหมดแล้วแล้วก็นี่ส่งหลานคน
ครับ
หลานกำลังอยู่ปว
โอ้ปวส
ปวนี่ประจวบเนี่ย
อ๋อประจวบโรงเรียนในประจวบนะครับพี่น้อง คุณลุงพาเดินชมหน่อยครับ
ได้
โอ้อย่างตัวเล็กนี่คลอดกี่วันแล้วครับนี่
นี่ได้สัก 2-3 อาทิตย์ได้3 อาทิตย์ได้
นี่นะครับพี่น้องในตัวแม่นะครับ ตอนคลอดเราต้องดูแลเรื่องอะไรบ้างครับตอนคลอด
มายืนมองดูว่าแม่มันเบ่งพันไหนถ้าเบ่งอึดอึดไม่ออกเราเข้าไปเอามือ ผลักหัวให้มันเข้าไป
ครับ
กีบโดยมากกีบมันจะติดไอ้ตัวเชิงการแม่มันน่ะ
ครับ
ตายที่ตายแค่นี้
ครับ
บางทีออกมาก็หน้าแง่นเราต้องกดไปให้
ครับ
กดไฟพุบเข้าไปแล้วให้กระมูกมันออกมา
จับท่าใหม่นะครับพี่น้อง
ใช่ ผลักเข้าไป
ต้องคอยดูนะครับ
คอยดู
แล้วหลัง
ถ้าว่าอีวัวเคยมีลูกแล้วไม่ต้องดูมันแล้ว ถ้าว่าอีพวกเท่าสาวสิ
อ๋อ จะมีปัญหาใช่ไหมครับ
ต้อง ใช่มีปัญหาพวกวัวสาว
ยังไม่มีประสบการณ์ในการคลอดนะครับพี่น้อง
ใช่
แล้วหลังจากคลอดมาแล้วล่ะครับ เราดูแลเรื่องอะไรบ้างครับ
เราพอคลอดออกมาแล้วเราก็ปล่อยให้แม่เขาเลียพอแห้งก็ทึกทักทึกทักก็ลุกขึ้นมากินนม
ครับ
แล้วก็เราก็ปล่อยฝูงออกไปขังแม่ไว้เดี๋ยวก็เอาหญ้าเกี่ยวให้มัดนึง
ครับ ก็คือให้แข็งแรงก่อนใช่ไหมครับ
หญ้าเกี่ยวให้เขามัดนึง ใช่ ประมาณ3 วันก็ไปได้แล้ว
ครับ
ไอ้พวกเล่นมันแข็งนะวิ่งแนวขึ้นน้ำหน้าฝูงด้วย
ครับ
แต่ถ้าแดดร้อนมีนาเมษานี่ไม่ได้ลองร้อนนี่แอบทิพย์
อ๋อ เล่เนี่ยนะครับ
ใช่ แอบทิพย์
แล้วเราต้องแก้ยังไงครับ
ก็ต้องเปาะบางทีก็ปล่อยเขาไว้นั่นแหละก็แม่เท่าแม่ไม่ไปแล้วถ้าลูกไม่ไปแม่ไม่ไปแม่มันก็กินอยู่นั่นแหละเย็นเราหมาก็เอาฝูงมารับมันตรงนั้นแหละ
ครับ ครับ
เลยต้องทำพันนี้แหละ
ครับ
ไม่เคยผูกเลย เคยจะปล่อยไว้พันนั้นแหละ
<chuckles> ครับ
เพราะ ชาวบ้านเขาเห็นว่าเอ้ยนี่หมูไอ้คนนั้นคนนี้ไว้อาเนี่ยเขาไล่ให้กลับมาทั้งบ้าน
ครับ คนแถวพื้นที่เขาก็จะรู้อะนะครับ
ใช่รู้ หมดแหละ
ครับ ช่วงโรคระบาดเจอไหมครับ Lumpy Skin
โดนไปแต่หายหมดแล้ว
ครับ โรคลัมปีนะครับพี่น้อง
ใช่ แต่เป็นมันเป็นไม่มากนะแต่ว่าฉีดยาไปก่อน
อ๋อ อ๋อ ฉีดยาทันนะครับ
ใช่ฉีดยาก่อนโอ้โหถ้าฉีดไม่ทันก็ยุ่งสิ
ครับ นี่คือข้อดีนะพี่น้อง คอกใดที่ฉีดยาเป็นรู้ยานะครับ รู้วิธีการฉีด งัวสิบ่เป็นหนักนะครับ
ใช่
คันคอกใดฉีดยาบ่เป็น เบิ่งอาการบ่เป็นนี่ไปเร็วนะครับพี่น้อง
โอ้โห
หนัก
เจ็บเลยแล้วเราถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
<chuckles> เจ็บหนักนะครับ
เป็นถึงขั้นเสียชีวิตนะ
ครับ ลุงครับตัวผู้รุ่นหย่านมนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ ราคา
มัน พันนี้ก็28,000เนี่ย พันไอตัวลากเชือกเนี่ย
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวจะเอามันออกมัน
นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะพี่น้อง ประมาณ 28,000 นะครับเนี่ย ตัวลากเชือกนี่นะครับพี่น้อง ประมาณกี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
ไอ้นี่วัว ยังไม่ชนควบหรอก
นี่นะครับพี่น้อง จะ เข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
ตัวนี้นะครับพี่น้อง
มันไม่เคยเข้าฝูงเอามันเข้า
<chuckles>
มากินนมแม่จะให้อดเลยบังคับแม่มันเขาไว้
ครับ
ไม่ให้อด เดี๋ยวมันผอม
อ๋อ นี่นะครับ อาจจะตื่นผมเนี่ยนะครับพี่น้อง
ไปออกก็ปิดเสร็จ
นี่นะพี่น้อง อาชีพการเลี้ยงงัวนะพี่น้อง สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับส่งลูก จบสบายนะครับ บางคนก็มีเงินเก็บนะครับส่งลูกจบป.ตรี โดยที่บ่ต้องกู้ต้องยืมนะครับ หลายคนก็ได้ซื้อบ้านซื้อที่นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าโชคดีนะพี่น้องบ่าวม็อบมาหลายมื้อนะครับได้มีโอกาสมาเลาะนะครับพี่น้อง เบิ่งแถวภาคกลางหลายแล้วนะครับเบิ่งอีสานหลายแล้วนะครับพี่น้องภาค ใต้นะครับยังบ่ทันมีคนได้มาถ่ายหลายนะครับ แล้วก็ถือว่า แลกเปลี่ยนความรู้นะครับพี่น้อง เปิดหูเปิดตานะครับ ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ คอกเลี้ยงก็เป็นจั่งซี้เลยนะพี่น้องบ่มีหลังคานะครับ ก็มืดแล้วนะพี่น้องแสงเริ่มบ่ค่อยมีแล้วนะครับ สิ6 โมงแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็แยกไว้ ขออนุญาตนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวใดคลอดก็ต้องแยกออกมาไว้ข้างนอก เพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่บ่ได้เหยียบกันนะครับบางทีมันมีงัวเป็นสัตว์นะครับ ขึ้นโค้มกันเหยียบกันนะครับทับลูกทับขาลูกนะครับ บาดเจ็บนะครับ คุณลุงฝากเบอร์โทรหน่อยครับ จะ
ไปบ้านเดี๋ยวจะจดฮะ
นะครับเดี๋ยวผมจดไปใส่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ